ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกมีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงมากในช่วง สองถึงสาม ทศวรรษที่ผ่านมา มีการค้าขายกับนานาประเทศกันมากขึ้น มีการใช้ทรัพยากรต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การกำหนดนโยบายทางการค้าของประเทศในแถบนี้ที่ถูกกำหนดด้วยความรอบคอบ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักคำว่า นโยบายการค้าระหว่างประเทศ นโยบายการค้าระหว่างประเทศ คือ แนวทางปฏิบัติทางการค้ากับประเทศต่างๆ มักจะกำหนดขึ้นใช้เพื่อรักษาไว้ซึ่งประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศ แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง นโยบายการค้าเสรี สอง นโยบายคุ้มกัน หนึ่ง นโยบายการค้าเสรี เป็นนโยบายที่มุ่งส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และการแบ่งแยกแรงงาน ไม่สนับสนุนการเก็บภาษีศุลกากรในอัตราที่สูง และกำหนดข้อบังคับต่างๆ ที่กีดกันการค้าระหว่างประเทศ อันได้แก่ ภาษีนำเข้า โควตา การห้ามนำเข้า สาเหตุที่ประเทศต่างๆ ล้มเลิกนโยบายการค้าเสรี หนึ่ง สงคราม สอง ภาวะเศรษฐกิจของประเทศกสิกรรมไม่มั่นคง สาม การขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ สี่ การขัดแย้งทางการเมือง สอง นโยบายคุ้มกัน คือ นโยบายการค้าระหว่างประเทศที่รัฐบาลเข้าแทรกแซงในกิจการ เพื่อลดปริมาณสินค้าที่สั่งเข้ามา และเป็นการสนับสนุนให้มีการผลิตสินค้าชนิดนั้นภายในประเทศ โดยใช้มาตรการต่างๆ การกำหนดโควตาเพื่อลดปริมาณสินค้าเข้า การดำเนินนโยบายคุ้มกันอาจจะกระทำได้ดังนี้ คือ การใช้มาตรการภาษีศุลกากร และการใช้มาตรการที่มิใช่ภาษีศุลกากร แบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง นโยบายคุ้มกันมีภาษี สอง นโยบายที่มิใช่ภาษี นโยบายคุ้มกันมีภาษี หรือมาตรการภาษีศุลกากร หนึ่ง นโยบายการคุ้มกันมีภาษี หรือมาตรการภาษีศุลกากร ศุลกากร ภาษีหรืออากร เก็บกับสินค้าที่ผ่านเขตแดนของบริเวณศุลกากร หรืออาณาจักรของประเทศ ภาษีศุลกากรอาจจะเรียกเก็บกับสินค้าที่ส่งผ่านบริเวณศุลกากร เพื่อส่งไปยังประเทศที่สามก็ได้ เรียกว่า อากรผ่านแดน ถ้าเรียกเก็บกับสินค้านำเข้าประเทศที่เรียกว่า อากรขาเข้า อากรขาเข้าเป็นภาษีที่มีความสำคัญที่สุด การเก็บอากรขาเข้าแบ่งออกเป็นสามชนิด คือ หนึ่ง อากรตามราคา สอง อากรตามสภาพ สาม อากรแบบผสม วัตถุประสงค์ของการจัดเก็บภาษีศุลกากร การเก็บภาษีศุลกากร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าเข้า มีวัตถุประสงค์หลักที่สำคัญสองประการคือ เพื่อหารายได้ให้รัฐ และเพื่อคุ้มครองอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเพื่อจุดมุ่งหมายอันใดก็ตาม การเก็บภาษีอากรขาเข้าแต่ละครั้งจะมีผลทำให้ปริมาณสินค้าลดลงไม่มากก็น้อย ซึ่งอาจแยกออกได้ดังนี้ หนึ่ง ใช้ภาษีศุลกากรเป็นเครื่องมือช่วยให้การกระจายรายได้จากบุคคลกลุ่มหนึ่งไปยังบุคคลกลุ่มอื่น ๆ ในสังคม สอง เพื่อเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นให้มีการจ้างงานภายในประเทศมากขึ้น สาม ช่วยลดปริมาณสินค้าเข้าให้น้อยลง เพื่อดุลการค้าและดุลการชำระเงินที่ขาดดุลอยู่จะมีสภาพดีขึ้น สอง นโยบายที่มิใช่ภาษี หรือการใช้มาตรการที่มิใช่ภาษีศุลกากร การกำหนดโควตา คือการจำกัดปริมาณสินค้าที่อนุญาตให้นำเข้าประเทศ หรือส่งออกไปต่างประเทศในเวลาระยะหนึ่ง การจำกัดการนำเข้ามานี้อาจจะจำกัดเป็นมูลค่าของสินค้า นอกจากนี้การกำหนดโควตาอาจจะกำหนดตามแหล่งกำเนิดสินค้า หรือกำหนดโดยทั่ว ๆ ไป โดยไม่ระบุประเทศที่ให้กำเนิดสินค้านั้น ๆ โควตาถือเป็นการจำกัดทางปริมาณที่สำคัญอย่างหนึ่ง และนิยมใช้กันมากในการค้าระหว่างประเทศ โควตาใช้บังคับได้กับการสั่งเข้า และการส่งออก ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง โควตาแบบรวม รัฐบาลเพียงแต่กำหนดปริมาณสูงสุดที่สั่งเข้าได้ โดยไม่คำนึงว่าสินค้าเหล่านั้นจะมาจากประเทศใดบ้าง การกำหนดโควตาแบบรวมนี้อาจมีผลเสียหลายประการ สอง โควตาแบบเลือก โควตาแบบนี้นอกจากกำหนดปริมาณสินค้าสูงสุดที่จะสั่งเข้ามาแล้ว ยังระบุว่าจะต้องสั่งมาจากประเทศใดบ้าง และเป็นจำนวนเท่าใด จึงเท่ากับเป็นการให้สิทธิพิเศษแก่บางประเทศ สาม โควตาอากรขาเข้า เป็นการกำหนดปริมาณนำเข้าจำนวนหนึ่ง โดยเสียอากรขาเข้าในอัตราหนึ่งที่กำหนดไว้ ถ้าสั่งเข้ามามากกว่านี้จะต้องเสียอากรขาเข้าในอัตราที่สูงกว่ามาก แต่การสั่งเข้าโดยเสียภาษีในอัตราสูงนี้ไม่มีการจำกัดปริมาณต่ำ การเปรียบเทียบโควตากับการเก็บภาษีขาเข้า โควตามีทั้งข้อดีและข้อเสียเมื่อเปรียบเทียบกับภาษีขาเข้า ข้อดี หนึ่ง การกำหนดโควตานั้นรัฐบาลสามารถทราบได้ล่วงหน้าถึงตัวเลขที่ค่อนข้างแน่นอนว่าจะมีการสั่งสินค้าชนิดนั้นเข้ามาเป็นจำนวนเท่าไหร่ สอง การกำหนดโควตาโดยการออกใบอนุญาตนำสินค้าเข้า รัฐบาลสามารถกำหนดผู้สั่งเข้าหรือเลือกประเทศในการสั่งซื้อได้ตามแต่ความเหมาะสม ข้อเสีย หนึ่ง โควตาทำให้ราคาภายในประเทศเปลี่ยนแปลงได้มาก ทั้งนี้เมื่อไปกำหนดจำนวนสินค้าที่จะขายในตลาดไว้แน่นอนแล้ว ความต้องการของผู้ซื้อจะทำให้ระดับราคาสินค้าชนิดนั้นในตลาดเปลี่ยนแปลงได้มาก สอง การเก็บภาษีขาเข้าไม่มีการเลือกรักมักที่ชัง ผู้สั่งเข้าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ต้องมีการเจรจาต่อรองกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล อันอาจเป็นช่องทางทำให้เกิดการทุจริตได้ การค้าโดยรัฐบาล เป็นการผูกขาดการค้าในสินค้าบางชนิดหรือทุกชนิด โดยมีรัฐบาลดำเนินการเองทั้งหมด การผูกขาดการค้าโดยรัฐนี้จะมีหน่วยงานของรัฐในรูปของกระทรวง ทบวงกรม รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรต่างๆ ทำหน้าที่เป็นตัวแทนติดต่อซื้อขายกับต่างประเทศ การกำหนดนโยบายทางการค้า ภายใต้นโยบายการค้าแบบคุ้มกันนั้น มีทั้งการใช้มาตรการภาษีศุลกากร และมาตรการที่มิใช่ภาษีศุลกากร ทั้งสองมาตรการที่หลายประเทศใช้ในโอกาสที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลานั้นก็เพราะ แต่ละประเทศมีสภาพแวดล้อมและปัญหาที่กำลังประสบอยู่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตามการเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคของประเทศที่กำลังพัฒนานั้น ก็ยังมีหนทางของการให้ความช่วยเหลือจากประเทศที่พัฒนา โดยการให้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรเป็นการทั่วไป จี เอส พี ถึงแม้จะมีการใช้สิทธิ จี เอส พี กับบางประเทศ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีการยกเลิก และถึงขั้นการตัดสิทธิกับบางประเทศ สิทธิพิเศษทางศุลกากรเป็นการทั่วไป จี เอส พี หมายถึงระบบการให้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรเป็นการทั่วไป ที่ประเทศพัฒนาแล้วให้แก่สินค้าที่มีแหล่งกำเนิดในประเทศที่กำลังพัฒนา จุดเริ่มต้นของการให้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร เนื่องมาจากปัญหาความขัดแย้งทางการค้าระหว่างพัฒนาประเทศแล้วและประเทศกำลังพัฒนา ในลักษณะประเทศที่กำลังพัฒนาเป็นฝ่ายเสียเปรียบมาโดยตลอด วัตถุประสงค์ของ จี เอส พี หนึ่ง เพื่อเพิ่มรายได้จากการส่งออกให้กับประเทศที่กำลังพัฒนา สอง เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมของประเทศกำลังพัฒนา สาม เพื่อเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนา หลักการของ จี เอส พี หนึ่ง เป็นการทั่วไป สอง ไม่เป็นการตอบแทน สาม ไม่เลือกปฏิบัติ ประโยชน์ของ จี เอส พี หนึ่ง ส่งเสริมการค้าส่งออก สอง ส่งเสริมด้านการผลิต สาม ส่งเสริมให้มีการใช้วัตถุดิบภายในประเทศ ระบบการแลกเปลี่ยนสิทธิประโยชน์ทางการค้าระหว่างประเทศกำลังพัฒนา จี เอส ที พี หมายถึง ระบบการแลกเปลี่ยนสิทธิประโยชน์ทางการค้าระหว่างประเทศกำลังพัฒนาเข้าด้วยกัน โดยมีการลดหย่อนหรือยกเว้นอัตราภาษีศุลกากรนำเข้า หลักการสำคัญของ จี เอส ที พี คือ การมีผลประโยชน์ร่วมกันในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา โดยคำนึงถึงระดับการพัฒนาเศรษฐกิจ สำหรับประเทศด้อยพัฒนาที่สุดก็จะได้สิทธิพิเศษมากกว่าประเทศกำลังพัฒนา วัตถุประสงค์ของ จี เอส ที พี เพื่อขยายการค้าระหว่างประเทศกำลังพัฒนา เพื่อให้ประเทศกำลังพัฒนาพึ่งพาตนเองมากขึ้น แทนการพึ่งพาตลาดของประเทศพัฒนาแล้ว โดยยึดหลักการผลประโยชน์ร่วมกัน และคำนึงถึงระดับการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม บทสรุป นโยบายการค้าเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของรัฐบาลที่กำหนดขึ้น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับการปกป้องประเทศของตน เพราะถ้าหากรัฐบาลไม่กำหนดนโยบายทางการค้าที่ชัดเจนแล้ว อาจทำให้ต้องเสียเปรียบประเทศคู่ค้า ตลอดจนอาจทำให้การพัฒนาทางเศรษฐกิจของประเทศขยายตัวได้น้อยลง นโยบายการค้าระหว่างประเทศที่สำคัญแบ่งออกเป็นสองนโยบายคือ หนึ่ง นโยบายการค้าเสรี เป็นนโยบายที่ไม่สนับสนุนการเก็บภาษีในอัตราที่สูง เปิดโอกาสในทางการค้าให้แก่ทุกประเทศอย่างเท่าเทียมกัน สอง นโยบายการค้าแบบคุ้มกัน เป็นนโยบายที่มุ่งส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือการพัฒนาสินค้าชนิดต่าง ๆ ในประเทศ โดยรัฐให้ความช่วยเหลืออุตสาหกรรมนั้น และให้ความคุ้มกัน โดยกำหนดมาตรการที่สำคัญไว้ สอง มาตรการ คือ ปัจจุบันมีการให้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรทั่วไป จี เอส พี ซึ่งประเทศที่พัฒนาแล้วได้ให้ความช่วยเหลือประเทศที่กำลังพัฒนา โดยการลดหย่อนหรือยกเว้นอากรขาเข้าแก่สินค้าบางชนิด โดยไม่หวังผลตอบแทนใด ๆ และไม่มีการเลือกปฏิบัติ